คนที่ยังไม่มีนะครับ ก็คลิกที่ลงทะเบียน แล้วเราก็ใส่ข้อมูลไปครับว่าวันหนึ่งเนี่ยพัสดุที่เราส่งเนี่ยมีกี่ชิ้นต่อวัน ไม่เกินสิบชิ้น สิบถึงหนึ่งร้อยชิ้นต่อวัน ร้อยชิ้นขึ้นไป อ่า นี่ก็แล้วแต่ร้านนะครับ สำหรับร้านที่เปิดใหม่ก็ติ๊กไปตามนั้น โอเค โดยผมก็จะกดไปที่อันแรกไม่เกินสิบชิ้นต่อวันนะครับ ปึ๊บ แล้วมันก็จะถามอีกว่า คุณต้องการเปิดบริการโค้ดหรือไม่ อ่า เราก็ต้องการ เราก็กดเปิดต้องการไปเลย ปึ๊บ ข้างบนช่องแรกระบุเบอร์ติดต่อ คุณก็ระบุเบอร์ไปครับ โอเค แล้วก็ระบุเบอร์ เราก็ระบุเบอร์เสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็ทีนี้ข้างล่างโปรดระบุหมายเลขบนภาพ เราก็มากดรับรหัสยืนยันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะกดรับรหัสยืนยันได้ เราต้องระบุเบอร์ข้างบนก่อนนะครับผม โอเค แล้วทีนี้เราก็มากดรหัสยืนยัน ปึ๊บ มันก็จะขึ้นรหัสมาเห็นไหม มันก็จะเป็น ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง โอเค คุณได้เลขอะไร คุณก็ใส่ไปตามนั้นเลยนะ แล้วทีนี้โปรดใส่รหัสยืนยัน เอส เอ็ม เอส โอเค แล้วคุณก็มากดช่องข้างหลัง แถบช่องขาวๆเหลี่ยมๆเนี่ย ส่งรหัสคุณก็กดเข้าไปจึ๊ก ทีนี้คุณก็ดูที่โทรศัพท์คุณว่ามีข้อความเข้ามาหรือเปล่า ตามเบอร์โทรศัพท์ที่คุณได้กรอกเอาไว้นะ อ่า โอเค ข้อความของผมเข้ามาแล้วนะ ผมก็กรอกข้อความไปที่มันส่งรหัสมานะ เก้า เก้า หกศูนย์หก อ่า นี่เป็นรหัสที่เขาส่งมาหาผมนะครับผม แต่ละคนจะได้รับรหัสไม่เหมือนกันนะครับ เมื่อคุณได้รหัสมาแล้ว คุณก็กรอกเข้าไปครับ อันนี้เบอร์โทรผู้แนะนำ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับผม เราก็กดติ๊กถูกเลย ติ๊กถูก ข้าพเจ้าได้อ่านและยอมรับเงื่อนไขดังกล่าวแล้ว แล้วเราก็กดลงทะเบียน อ่า ทีนี้มาถึงเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับผม โปรดอัพรูปภาพบัตรประชาชนด้านหน้า อ่า โอเค เราก็กดตรงนี้ได้เลย จิ้มได้เลยตรงรูปกล้องโทรศัพท์เนี่ย รูปกล้อง เราก็กดเข้าไปเลยจึ๊ก รอก่อนครับ แล้วมันก็จะขึ้นมา ให้เราเลือกว่าเราจะเอารูปจากไหนนะครับผม ถ่ายรูป เลือกจากอัลบั้มอะไรอย่างนี้ อ่า คุณอยู่ที่ คุณใช้โทรศัพท์อยู่ใช่ไหม ถ้าคุณมีรูปที่เคยถ่ายไว้แล้ว คุณก็เลือกจากอัลบั้ม ถ้าคุณยังไม่มี คุณก็กดถ่ายรูป โอเค หลังจากได้รูปบัตรประชาชนแล้วนะครับผม เราก็กรอกหมายเลขบัตรประชาชนลงไปนะครับ โอเค หลังจากกรอกเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ กดข้างล่างครับ แถบสีเหลืองข้างล่างที่เขียนว่าส่ง โอเค เราก็กดปึ๊บ โอเค แค่นี้มันก็ขึ้นว่าเราส่งเรียบร้อยแล้วนะครับผม สมัครบริการโค้ด โอเค งั้นผมกดข้างบนขวา มันมีปุ่มข้ามอยู่ ผมก็ข้ามอันนี้ไปเลย กดไป โอเค หลังจากสมัครได้แล้วนะ เราก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะครับผม ก็เป็นหน้าแอปที่เราสามารถทำอะไรได้แล้ว นี่เราสมัครเสร็จแล้วเห็นไหม มันก็จะขึ้นตรงนี้ของฉัน คุณกดข้างขวาล่าง กดดูปุ๊บ ของฉัน โอเค มันก็จะขึ้นแบบนี้ นี่คือเราสมัครได้แล้วนะ อันนี้ก็พัสดุของฉัน แต่สำหรับเราพ่อค้าแม่ค้านะครับ ที่ไม่มีเวลาไปส่งของ เราก็กดตรงนี้ครับ คำว่า booking อ่า กดเลยตรงกลางเห็นไหมครับ booking ปุ๊บ เลือกไปครับ เรียกพนักงานเข้ารับพัสดุ ก็คืออันนี้ครับ โอเค แล้วหลังจากนั้นเราอยู่ที่ไหนเราก็ใส่ไปครับ กดค้นหาตำแหน่ง อันนี้ก็กดจากแมปได้เลย เราก็กดจิ้มตรงนี้ครับ โอเค มันก็จะไปขึ้นตรงนู้นแล้วที่อยู่ เราก็กรอกบ้านเลขที่ไป กรอกชื่อผู้ส่ง กรอกเบอร์โทรศัพท์ของเรา แล้วก็จำนวนชิ้นนะครับ ที่เราต้องการส่ง แล้วก็ถ้าคุณมีกล่องอยู่แล้ว คุณก็ไม่ต้องเลือกอันนี้นะครับ แต่ถ้าคุณไม่มีคุณก็นี่กดดูได้เลย เข้ามาดูมันก็จะมีหลายขนาดให้เลือก แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมนี่ก็กดเข้าไปครับ สำคัญนะครับ ตรงส่วนนี้ คุณจะให้เขามารับที่ไหน คุณก็กดไปครับ มารับหน้าบ้าน คุณก็กดไปปุ๊บ เข้ารับถึงหน้าบ้าน โอเค หลังจากนั้นก็กดยืนยัน แล้วก็ กดติ๊กถูกตรงนี้ครับผม ข้าพเจ้าได้อ่านและยอมรับเงื่อนไขดังกล่าว โอเค กดแล้ว เราก็กดส่งครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็รอครับ จะมีพนักงานโทรเข้ามาครับผม แล้วก็ เขาจะนัดเรามาเอา พัสดุที่เราต้องการจะส่งส่งออกนะครับผม แค่นี้ครับ เป็นอันจบ โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ